รีบฆ่าก่อน
มา
สวัสดีครับเดี๋ยวผมเข้าไปนะครับ
เร็ว เร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว สวัสดี
ก็ซื้อสตีฟอะไปเปลี่ยนซื้อ
เอ้าทำไม
ไปเปลี่ยนซื้อ ซื้อนี่มันประเทศ
ต้องพูดว่า บอ เสียงรบกวนด้วยนะ สวัสดีพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
ไอ้ว้าวว่ารถไอ้ว้า ว่าอีสานเขาก็ได้
อยากเล่น
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
โอ้ยสายเลยนะ
เออก็ฟังเรียงก็ไอ้ก็อยาก
มีคนอีสาน
ให้ไอ้วีเวียคงมาอันนั้นเถอะ
กูเบี้ยป่ะ
มา เอออยู่ชัยภูมิอ่ะ
มีปัญหาป่ะ
คือกันแหละ
กูมีปัญหาป่ะกูเนี่ยเบี้ยป่ะมีปัญหาป่ะ
อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์เลย ไอ้เวียบ
เรื่องกูอะ
พี่ตัดไม้
เออ
พี่ตัดไม้นะ ผมครับกล่องครับไปนะ
กูอยู่หนองมาแซงมีปัญหาป่ะ
เออ ก็รู้ว่าอหย่างก็ฟังผิดมาผิดบอกว่า รู้ว่า
เอา
อุ้ย เนี่ยถ้ำก็ปลูกถ้ำก่อน โอ้ถ้ำแม่งตื้นๆเนี่ยโอ้อุดด้วยอุดด้วย เสียบอกก็แค่ไอ้ก็อัดอยู่ไอ้วะ ใช่ปะ
อ่านดู
มาเอาขวานในกล่องเด้อ
อยู่ไหนกันนะ
บอกรหัสกล้องมันนะ
เอ้ย
บัวเปิดกล้อง
พี่ เออขวานเอาไปตัดต้นไม้
อ่ะ หมาอยู่ในกล่อง หมาอยู่ในกล่องเนี่ย
เฮ้ยพี่ไปสร้างบ้านใต้น้ำดิจะได้ไอ้นี่ด้วย
ฉันเจอแกะ แม่งเนี่ย
พี่เรียกฝ่ายขุดเหมืองไปเลย พี่เขาเป็น กันนะครับ
โค้งเนี่ยเสียงคุณกันมาเล่นเกมอย่างเงี้ย
จะกิน หนู
ก็โคตรโอ้ปัญญาอ่อนเลยใครสิมาเล่นเกมเนี่ย มาก็เป็นสายดิงเนี่ย
มึงอะพากูเล่นไอ้ฟ้า
เอาโดนเขาว่า
ตัวมึงพูดอีสานหาพ่อมึงเลย
ทำแค่เนี้ยนะ
ใช่
ก็มาขุดอย่างที่แล้วก็มา
ก็ เดี๋ยว
ฝ่านี้ผม
หยับไปได้
พี่สุดหล่ออีกเช่นเคยนะ
กระตุกอีกแล้ว
กับพี่ก๊อฟคุยเสีย
เออ
แอน ซิมี่คุยทองนะ แล้วก็ไอวาสายหม้อนะ
แปลว่าอะไรครับ
แต่พี่บาเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ไม่รู้
บอกนั่นแหละ
นี่ครับมาได้24อันแล้วพี่
แล้วเขาค่อยไปเบิ่งผลงานเนาะ คันมันออกมาดีก็จังเอาลงคันบ่ดีก็บ่ต้องเอาลง เอาลงเบิดนั่นแหละเนาะ
ไปถอยบ้าน มันคือมีแม่ตายใช่ไหม
เอาทานบ่เอาทานบ่
อันนี้
เอามาเบิด
เปิดอยู่ใช่ป่ะพี่ อันนี้แคสอยู่ใช่ป่ะนะ
เออ
เหี้ยไม่สบาย
เนี่ย3 นาทีอ่ะ
เดี๋ยวผมไป ล่าแกะให้นะ
อีก10 นาทีไปวัดเลยปะ
อันนี้ถ่ายทอดสดบ่
ไปเตะบอลเลย
เนี่ยจบมันเนี่ย
เออจบบอลเนี่ยไปเตะบอลเลย
ต้องเอาโทรศัพท์เวฟอะ อัดไว้เพราะว่ามันไม่แหลก
พี่ผมเจอเหมือง
โทรศัพท์ก๊อปก็ไม่แหลก
โอ้ยเนาะ
แต่ถ้าเกิดโทรศัพท์จิมมี่
แหลกอยู่เตะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาเฮ้ย
มันไม่แหลกเลย ใครพูดก็พูดได้ว่ามันไม่แหลกอะ
ไปวัดไปดิ
ที่รู้ๆก็ตกเหมือง
ไม่ทำเหี้ยเลย
ก็มากด
จะพูดคำหยาบอยู่ครับ
ครับ
อัดคลิปอยู่ครับเนี่ย
บ่เป็นหยังคลิปเขาต้องมีแบบคำหยาบบ้างบ่เป็นหยัง
เอา
เออขนาดไอ้
ก็มาเบียก็มาเบีย
VVF ขนาดได้แล้วขนาด VVF ขนาด
เนี่ย มาเนี่ย
ขนาด VVF ยังอันนั้นเลย
ลงไปแล้ว นี่นี่
ดัง
ขนาด VVF ยังแบบบอกคำหยาบเลยแบบมันต้อง
มีคำหยาบบ้างนะครับเพราะว่า
อีกสักหน่อยโดนโพสเหมือนอีนั้นอีกสักหน่อยสวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาสกุชชี่นะคะ สกุชชี่นะคะ
<laughs>
ดัดจริตมากเลยล่ะบอกกันนั่นนะอีห่านั่นนะ
ตัดจริตมากอ่ะ
ดัดจริตมากเลยอ่ะ
อาจจะ
ฟัง
สกุชชี่อะไรไม่รู้กูว่าเป็นขนมปังอะไอ้เหี้ย
เอามาบีบเล่นนะ
ส่ งมาจากขนมปังค่ะ
บ่ต้องเอา pickaxe มาให้ก๊อฟเลยเด้อ
ไปขุดใหม่ค่ะ
64ก้อนพอวะชุดหนึงอะพอวะ
ร้านอะไรเนี่ย
พอ
เราแมง
นี่นะคะจากร้านเลย
บ่มีกบ
แล้วตอนนี้ รีดูแบบอันนี้อันนึง มันเป็นอะไรกรุงไทยนี่แหละส่งมา
พี่ตอนนี้ได้ถ่ายทอดสดป่ะนะ
ก็ได้เลย
เออ
พี่ตอนนี้ได้ถ่ายทอดสดป่ะนะ
บ่ได้ถ่ายเอาลง YouTube ยังเด้อ
ลองถ่ายดู ถ่ายเล่นพีบีอ่ะเป็นพี่แล้ว
คอยพิมพ์มาได้คอยพิมพ์มาได้
ทำอะไรที่นี่
พี่ครับห้องไหนคะอีกเท่าไหร่
สร้างบ้านสิครับรออะไร
พีบีอ่ะ พี่คะห้องไหนคะ
ขอของด้วยครับขอของด้วยเวล่ะ
เดินมาเดินโปอะไรครับ
ไอ้นั่นน่ะไอ้ชื่อว่ายู
โปไม่รับนะคะโปไม่รับ
บักอันบักจิมมี่ไอ้อันนั้นชื่อว่าหยังวะ
ฮะ
บอยดีวะหรือว่าหยัง
ใครนะ
บ่าวบูมอะไรนะ
อ๋อบ่าวบูม
ไอ้ขอของด้วยครับขอของด้วยครับเออกูหาแตกอะเมื่อคืนน่ะ
เฮ้ยอุดทำงอนก็นี่สั่งบ้านนะ
แตกอันนี้ก็กระเสาดอกน้ำหนึ่ง
อุดไปแล้วผมไม่อุดผมสายสร้าง แม่งบ้านเริ่มหลังเทียบแล้วเพราะว่าถ้ามันมาจากไหนก็ไม่รู้
อย่างที่ นี่
ไม่อุดก่อน
จะเฝ้าอูด
พร้อมโดนแน่ ทักโอ้กินน่ะ
นึกว่าเจ้าจกหำเจ้าไม่ดู
บ้าเลย โคตรหอมอ่ะของใครเนี่ยของโดนัท
เออ
เอาไว้ท้าหีบ
ครับปากแตก
เออเราจะสร้างกี่ชั้นดีครับ พี่เหลืออีกกี่นาที
บอกว่าไปทางมองอื่นโอ้
ก๊อฟชอบโดนัท
เหลืออีกกี่
สร้างตัวอื่นหรือสร้างที่อื่น
ใช่ไหมก๊อฟ
คลิปหน้าจะมาสั่ง
คลิปหน้าค่อยมาสร้าง
เออมึงก็สั่งเด้
อย่างดีนี่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
เออแต่ละ โอ้
ก๊อฟชอบโดนัทใช่ไหม
โดนอีกโดนอีกเบ้อพูดโดนอีก พี่แก๊กแตกอะ
ก๊อฟชอบโดนัท
ไป ผู้ใด ซ้ำ
ไปต่อ
มาอยู่ในกล้อง
เฮ้ยพี่เอา
โอ้แม่งเอ้ยผู้ใดแม่งมาสั่งบ้าน ลูกขุดโดนอีกด้วยบ้าน เอาหินอยู่ในกล่องเลยผู้ใดต้องการหิน
เฮ้ยแกะแกะ
ดูแม่ง ของกอบเด็กก็ไปขุดเอง
เอาแกะหาย
พี่ตอนนี้กี่พันแล้ว
ปั๊บ5-6ซับเนี่ย
ตอนนี้เราอ่ะจะต้อง
ช่วยซับกันด้วยนะครับ
แบบ
ผู้ใดอีเว่าหลังจากปิดคลิปวะ ผู้ใดเป็นคนเว่า
ผม
เออบอกกิมมี่
มันไม่มีสาระ
ไม่มีสาระครับ
โอเค
ให้เวฟพูดอ่ะ
เออ พูด บ่สั่งกับไอ้หวาบ่สั่งกับไอ้หวาให้ไอ้หวา
คลิปนี้จะมีถึง part ที่20นะครับ
เอา30ดี
30เลย
เรื่อย
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับเรื่อยๆจนกว่าเราจะสามารถฆ่า
คัน
ไป
เขาได้50ซับแล้วเขาไปเสาอ่ะเอายังไง
เรา
เขาก็อีไป
เรื่อยๆครับจน
เขาก็อีไปแบบ
ที่เราฆ่า Ender Dragon
พ่องไปได้ก็ดีนะ
เออภาคนี้มันไข่หนึ่งก้อนได้ไหมนะ
แต่
เออ
แล้วก็อัดคลิปวิธีการทำ
ไปนรกดิไปนรกดิ
สร้างนู่นสร้างนี่ไปเรื่อยๆ
ข้าไม่มีบ้าน
คันเขาแบบเฮ็ดเอียงได้หมดทุกอย่างแล้วอ่ะเขาก็อีเสาอะ
กูเริ่มเล่นเกมมาข้าเกมเลย ในที่ข้างในอะ
ในคลิปกันเดี๋ยววันเสาร์เจอกันครับ
เสาร์อาทิตย์
เสาไหน โดนอีกขี้กัดโรงเรียนได้ปะ
วันพรุ่งนี้ผมจะอัดคลิป ชาวบ้านไม่ใช่ละ
<laughs>
ตืดอีกแล้วนะ
ซื้อละที่เราเพลง
โอ้ ไอ้หวา บอกจังสั้นเขาบอกไอ้นั่นก็เด้
ช่อง
เออ ก็บ่ได้ตังค์นะ
เซนเซอร์ไว้
ได้แล้วแม่งก็แม่งพวกกูอ่ะฮ่า
แบงค์คันเขาได้ตังค์เขาบ่ขายกันนะ แบงค์
พี่ผมตก
คันแบบสมมติคันแบบ
ไม่ไหวเครียดกันแล้วตอนนี้ไปได้ตังค์แล้วเราไม่ไหว
คันแบบ คันแบบเขาแบบ ไอ้ได้ตังค์1,000เขาก็ยอมมาแบ่งคนละ
เออ หาร
ไอ้
ขอ 300
เราช่วยกูด้วย
บักจิมมี่200ไอ้เว็บ
อืม
200ก็500
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ไอเว็บ300 บักเมก่บักเมก200
แน มันจากบาทแล้ววันนั้นนะ
เดี๋ยว
500 แล้ว
คนละ 200
บักมี่ไม่เกี่ยวนะ
นี่ เวฟ
เฮ้ย
เอาแม่งจังได1,000
เปิดโหมดซอมบี้
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
พัน
ไม่ใช่เราต้อง
นี่ไปไหนเนี่ยจิมมี่
เก็บให้ได้ 2,000
ตกเหมือง
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
เขาก็เอามาซื้อขนมแบ่งๆกันกินเท่านั้นแหละ
เออ
กินน้ำกันใช่ไหม
อืมกินน้ำกันนั่นแหละ
ทำไมเราไม่เอาเงิน1,000อะไปซื้อรหัสพี
โอ้
แล้วก็แทส
ติดเกมปะเนี่ย
ได้เด้ ได้อยู่เด้ถ้าเกิดเอาปืนมารีวิวอะเนาะ
ช่วยด้วย
มาเว็บ
ช่วยด้วยตก
เออวันนี้จะมา
บักจิมมี่หมาเหมมันอยู่ใส่โอ้
มันไม่ได้อยู่แถวนี้
อยู่บักไกลว่ะ
อ๋อ
เปิดมอเตอร์ดู
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
อ้าวเวรกรรมกูรีบขึ้น
เปิดเลย
เปิดสุดละ
เลยกูนี่รีบขึ้นเลย
เฮ้ยหัวหาย
เอาเปิดซอมบี้แล้วแมงหัวหายเนาะ อันน่ะมาแล้วสองตัว
เนี่ยมันจิมี่ เนี่ยมันจิมี่อยู่ในถ้ำหัวมองหน้าหัว
เดี๋ยวกูไปครับ
มาแม่จิมี่
มาดูอยู่ไหน
ระวัง creeper ระวัง creeper
บริยานเนี่ยนะมีดาบอยู่เนาะ
พี่ผมมีถ่านแล้วพี่ผมไปขุดถ่านมาสัก3-4
โอ้เจอละ
อันเพื่อมาครับคอนให้บ้านเราสว่าง
กูมีทานเร็วโอ้สุดไร
เอาครับอะไร
กูลืมบอกไป
เย้มีกินติพิษ
ไอ้นั่น
เออคุณก๊อฟหวัง
ของอยู่ในกล่องแล้วของอยู่ในกล่อง
คุณก๊อฟว่าหวังเท่าไหร่เขาถึงจะกดธนาคารให้คุณแล้วคุณจะเปิดโฉมหน้าครับ
คลิปนี้ผมขอเป็นของขวัญปีใหม่สัก
เอาเป็นสัก
30
50,000
ไหมครับเอาสัก5ไลค์ได้ไหมครับ
เอาหมื่นเดียวก็พอ เอาหมื่นเดียวพอ
หมื่นเดียวครับหมื่นเดียว
เออหมื่นเดียวให้เปิดชมน่ะเอาเปิดเวลาแล้วไป
คลิปนี้ถ้าได้10,000ไลค์
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเปิดชมหน้า
ผู้ใด ผู้ใดเอียนั่น
ครับ
คุณจะได้มาลุ้นครับ
เอาเร็วๆ
ใครที่เป็น
ซอมบี้มันอยู่ไหน
สั้นก็ปิดเลยนะ
ฝรั่งครับใครที่เป็น
คลิปนี้ถ้าได้
ปิดเลยนะ
ฝรั่ง
เฮ้ยซอมบี้
หมื่น คลิปนี้ถ้าได้10,000 ไลค์เดี๋ยวผม
ปิดเลยปิดเลย
ซอมบี้
เฮ้ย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 
ฮะได้10,000เลยเหรอได้
กูว่ามันจะกัดพวกมึงไอ้เหี้ย
ฮะ
ไอปิดคลิปเมผู้ใดเป็นคนปิดอะกิมมี่ปิดด้วย
เอา
ปิดมือเป็นไงวะ
วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบายคร
วันันี้ก็บ๊ายบายครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
บ
อ่ะแดกไก่ก่อนอ่ะแดกไก่ก่อนจบ
แดกไก่